สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปล่อยไว้ไม่ได้ อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์หนุนยื่นปปช.ฟันพุทธิพงษ์ศูนย์เฟคนิวส์ปล่อยข่าวปลอมเอง ปมอสม.พิษณุโลก อดีตรองโฆษกประชาธิปัตย์หนุนศรีสุวรรณยื่นปปช.ฟันพุทธิพงษ์คุมเฟคนิวส์ปล่อยข่าวบิดเบือนอสม.พิษณุโลกทวงค่าเบี้ยเลี้ยงส่งผลขาดความน่าเชื่อถือชี้ต้านข่าวปลอมแต่มั่วข่าวเองสะท้อนทำงานสอบตกแนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลทบทวนบทบาทใช้ศูนย์ต้านเฟคนิวส์เพื่อประชาชนไม่ใช่เป็นเครื่องมือฟอกตัวให้รัฐบาลนายเชาว์ มีขวดอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กเชาว์ มีขวดเรื่องศูนย์ต้านเฟคนิวส์ต้องน่าเชื่อถือเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อการฟอกตัวของรัฐบาลมีเนื้อหาระบุว่าศูนย์ต้านข่าวปลอมหรือ Anti Fake News Center Thailand ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่มีนายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์เจ้ากระทรวงเป็นผู้ผลักดันให้เกิดตกเป็นข่าวอื้อฉาวหลายครั้งในการให้ข้อมูลมั่วเสียเองทั้งๆที่เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ข่าวจริงกับประชาชนต้องปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือแต่ที่ผ่านมาอย่างน้อย3ครั้งแล้วที่เกิดปัญหาไล่มาตั้งแต่การนำอินโฟกราฟิกของไบโอไทยไปตัดต่อกรณีบริโภคผักไฮโดรโปนิกเสี่ยงเป็นมะเร็งกรณีพบโรคอุบัติใหม่ในไทยกาฬโรคม้าทำม้าตายเฉียบพลันก็บอกว่าเป็นข่าวปลอมทั้งที่เป็นเรื่องจริงล่าสุดคือกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยาจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนปปช.ให้ดำเนินคดีกับนายพุทธิพงษ์เพราะศูนย์นี้บิดเบือนข่าวอสม.พิษณุโลกบุกศาลากลางจังหวัดเพื่อยื่นหนังสือถึงผู้ว่าทวงเบี้ยเลี้ยงหลังได้รับเงินค่าตอบแทนไม่ครบตามจำนวน240 บาทโดยได้รับเพียง120 บาทเท่านั้นด้วยการระบุว่าข่าวนี้เป็นข่าวบิดเบือนทั้งที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงโดยส่วนตัวจึงเห็นว่าตลอดการทำงานกว่า6เดือนที่ผ่านมาของศูนย์นี้สอบตกเพราะศูนย์ต้านข่าวปลอมต้องไม่เป็นผู้ปล่อยข่าวปลอมเสียเองเกิดความผิดพลาดเมื่อไหร่นั่นหมายถึงความล้มเหลวในการทำงานที่ไม่สามารถแก้ไขง่ายๆเพียงแค่คำขอโทษเพราะก่อนโพสต์ทุกกรณีต้องผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบคอบมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบด้านแล้วก่อนที่จะเผยแพร่สู่สาธารณะผมอยากให้มีการทบทวนการทำงานของศูนย์ต่อต้านเฟคนิวส์ซึ่งเดิมนายพุทธิพงษ์ประกาศหลักการทำงานได้7ข้อคือ 1. ความเที่ยงธรรมและความปราศจากอคติในการคัดเลือกข่าว 2. ความเป็นส่วนบุคคลกับสิทธิเสรีภาพของการนำเสนอข่าว 3. การขัดกันด้านผลประโยชน์และผลประโยชน์ทับซ้อนไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง 4. ให้ความเป็นธรรมแก่ฝ่ายที่ถูกพาดพิงและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเท่าเทียม 5. สามารถอธิบายกระบวนการพิสูจน์การตรวจสอบแหล่งที่มาของบทความและข้อเท็จจริงต่างๆได้ 6. มีความรู้เกี่ยวกับข่าวสารนั้นๆประชาชนสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงในด้านต่างๆได้อย่างเปิดเผย 7. ซื่อสัตย์โปร่งใสและเป็นหน่วยงานที่เป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่ออิทธิพลของหน่วยงานหรือองค์กรใดแต่ตลอดการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์ดังกล่าวกลับมุ่งเน้นเลือกข่าวที่เป็นลบกับรัฐบาลมาแก้ว่าเป็นข่าวปลอมโดยปราศจากการตรวจสอบอย่างมืออาชีพจึงเป็นเหตุให้เกิดการปืนลั่นเหมือนกรณีกาฬโรคม้าและอสม.พิษณุโลกทวงคืนเบี้ยเลี้ยงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลต้องท่องให้ขึ้นใจว่าทรัพยากรของรัฐคือหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาต้องใช้เพื่อประโยชน์ของรัฐคือประเทศชาติและประชาชนไม่ใช่ตอบสนองนโยบายรัฐบาลที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มบุคคลในรัฐบาลเพราะพวกท่านทำหน้าที่เข้มแข็งมากเวลาจัดการกับคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแบบเป็นธรรมกลับละเลยจนทำให้เกิดความผิดพลาดหลายครั้งผมจึงเห็นด้วยที่นายศรีสุวรรณออกมาจัดการยื่นเรื่องให้ปปช.เอาผิดกับการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบเพราะจะช่วยกระตุ้นให้ศูนย์ต้านเฟคนิวส์ทำงานอย่างมืออาชีพไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกตัวให้รัฐบาลทั้งนี้เนื่องจากนายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่าตามที่ปรากฏว่าพี่น้องอสม.ในจังหวัดพิษณุโลกไม่ได้รับค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานเต็มจำนวน240 บาทตามที่กำหนดไว้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 จนนำไปสู่การร้องเรียนตามข่าวที่ปรากฏในสื่อสาธารณะต่างๆและขณะนี้ยังไม่ทราบความชัดเจนว่าจะได้รับเงินค่าตอบแทนเต็มจำนวน240 บาทหรือได้รับแค่120 บาทนั้นแต่ปรากฏว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมศูนย์ต้านเฟคนิวส์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นำเสนอระบุว่าเรื่องดังกล่าวมีเนื้อหาไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือเป็นข่าวที่บิดเบือนขณะที่อสม.ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนการปฏิบัติหน้าที่ในเวลานี้นั้นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจนมีอสม.จำนวนมากออกมาบุกศาลากลางเพื่อยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาการสื่อสารในลักษณะดังกล่าวก่อให้เกิดความสับสนและหลายฝ่ายโดยเฉพาะเครือข่ายอสม.ทราบแล้วไม่สบายใจซึ่งถือได้ว่าศูนย์ดังกล่าวมีเจตนาที่จะทำลายความเชื่อถือของอสม.และสร้างข่าวบิดเบือนเพื่อเอาใจฝ่ายราชการหรือรัฐบาลด้วยกันเองโดยไม่คำนึงถึงกฎหมายที่หน่วยงานของตนพึงปฏิบัติเสียเองนั่นคือการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนด้วยข้อความอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออสม.หรือประชาชนอันเป็นความผิดตามมาตรา 14 แห่งพรบว่าด้วยการกระทำผิดต่อคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2560 อันถือได้ว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่โดยตรงด้วยกรณีที่เกิดขึ้นนายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE จะปฏิเสธความรับผิดชอบไปไม่ได้เพราะได้ออกมาสร้างผลงานแถลงข่าวจับกุมผู้สร้างข่าวปลอมหลายต่อหลายครั้งแต่เมื่อหน่วยงานของตนเองสร้างข่าวบิดเบือนเสียเองกลับเงียบเฉยปล่อยผ่านไปเสียนั้นย่อมไม่ใช่วิสัยของผู้บริหารที่มีหน้าที่กำกับดูแลศูนย์ดังกล่าว ซึ่งควรต้องตั้งกรรมการมาสอบเอาผิดผู้ที่สร้างข่าวปลอมขึ้นมาในศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของ DE หรือของรัฐบาลเสียเองด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำต้องนำความดังกล่าวไปร้องเรียนต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนและเอาผิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมดังกล่าวในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 เวลา 10:30 น.ณ สำนักงานปปช.นนทบุรี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ